รีวิว หนังสือตัวทำงานแต่ใจลาออกนานละ นี่ อันนี้เป็นคู่มือลาออกงานประจำนะครับ ที่รวมทั้งวิธีคิดและวิธีทำอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณและคนรอบตัวนี่ เหมาะมากสำหรับพนักงานออฟฟิศคนทำงานประจำมนุษย์เงินเดือนทั้งหลาย เบื่องานหมด passion เซ็งหัวหน้ารำคาญดราม่าขอเป็นนายตัวเองอยากลาออก ใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้นะฮะเล่มนี้ช่วยได้ บอกว่าถ้าคุณกำลังคิดจะลาออกสับสน จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะลาออกยังไง และต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง หนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณ โดยเนื้อหาจะแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่หลักคือ ก่อนลาออก ช่วงลาออก และหลังลาออกนะครับ เพื่อให้การลาออกเป็นการลาออกที่มีประสิทธิภาพ และได้ผลประโยชน์สูงสุด เดี๋ยวเรามาดูด้านในนี่ ก็จะมีลักษณะของการเป็นโค้ดคำ ขั้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับการ เนี่ยเหมือนเป็นการเบรกอารมณ์ด้วย ตอนที่อ่านเนื้อหาข้างใน กำลังสับสนว่าอยากลาออกหรือแค่ขี้เกียจ ก็จะเป็น insight ที่โดนหลายๆคน นี่ครับมาดูคร่าวๆว่าอันนี้คือเนื้อหาก่อนลาออก ก่อนลาออกหมายถึงช่วงที่เรากำลังจะมีความคิดที่จะลาออกนะ แต่ยังไม่ได้ลงมือเขียนใบลาออกจริงๆเนี่ย ว่านี่คือต้องเตรียมต้องคิดอะไรบ้าง เขาก็จะอธิบายถึงแบบ เนี่ยให้หาเหตุผลจริงๆในการลาออก การคิดกระบวนการคิดต่างๆ ให้เข้าใจหัวหน้าหรือเข้าใจ HR นะครับว่ามองยังไง แล้วก็จะแจ้งลาออกยังไง เขียนลาออกยังไง นี่ที่สำคัญจะมีเรื่องกฎหมายด้วยเนาะอันนี้คือต้องรู้ก่อนที่จะ ลาออก หรือช่วงลาออกเนี่ยเขาก็จะลง ถึงวิธีปฏิบัติแล้วว่าช่วงลาออกเนี่ย จะต้องเขียนยังไงเตรียมอะไร1 2 3 4นะครับ นี่คือพอแจ้งลาออกไปแล้วเนี่ย งานที่ค้างอยู่เนี่ยควรจะทำสะสางอย่างไรวางแผนอย่างไร การส่งต่องานเป็นยังไงการจัดการต่างๆเรื่อง สำรองเลี้ยงชีพเอกสารเงินเดือน เอกสารที่ต้องขอมาด้วยเนี่ยเพื่อให้มีประโยชน์ในอนาคตนะครับ การบอกเพื่อนร่วมงานการบอก คนต่างแผนกหรือแม้แต่คู่ค้า ที่อยู่นอกองค์กรก็แล้วแต่นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะ การทำบัตรเครดิตตอนที่เรายังมีสลิปอยู่ หรือแม้แต่การเก็บโต๊ะเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะมองข้ามแต่ก็มีความสำคัญ อันนี้คือคร่าวๆเนาะรวมถึงการบอกลา <laughs> หรือการเก็บ connection ต่างๆไว้ แล้วก็ช่วงหลังลาออกก็คือเราออกมาแล้วเนี่ย ควรจะ ทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีจุดไหนที่ควรติ๊กไว้ว่าไม่ควรลืม เขาพูดถึงการปิดเทอมให้ตัวเอง นะครับการดูแลเรื่องประกันสังคมเนี่ยคราวนี้เราต้องทำเองแล้วการวางแผนเรื่องการใช้เงิน การทำความเข้าใจกับครอบครัวนะครับ การแยกบัญชี แล้วก็ภาษีอะไรต่างๆเรื่องสุขภาพเรื่องประกัน แล้วก็ที่สำคัญคือ checklist จะมี checklist เรื่องต่างๆเนี่ยแต่ละ part เนี่ยอยู่ท้ายเล่มด้วย ให้ checklist ตามไปได้เลย เนี่ย ว่า part 1 part 2 part 3เราเตรียมพร้อมครบแล้วหรือยังนะครับ ไม่มีอะไรตกหล่น เพราะว่าสุดท้ายแล้วการลาออกอาจจะไม่ใช่แค่ <coughs> ส่ง message ไปบอกลาออกหรือวันไม่ไปนะไม่ใช่ไหมคือทำอย่างนั้นได้ไหมทำได้ แต่ว่า ก็จะเอฟเฟกกับชีวิตคุณแน่นอนในหลายๆด้านในอนาคตนะครับ ในด้านการงาน เพราะว่า จริงๆเขามองว่าการลาออกเนี่ยมันก็เนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าการลาออกก็สัมพันธ์ไม่แพ้การสมัครงานนะ จริงๆมันอาจจะไม่ใช่จุดจบนะครับ การลาออกไม่ใช่จุดจบมันคือการจุดเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ด้วยซ้ำในการที่เราจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง อันนี้บทนำ ลองดูบทแนะนำหนังสือคร่าวๆ อาจจะเป็นไอเดียว่าเล่มนี้กำลังจะพูดถึงอะไร นี่ แนะนำหนังสือเขาบอกว่าการลาออก เปรียบเสมือนการตีลังกาท่าลง ของยิมนาสติก เหมือนการวางโดมิโนชิ้นสุดท้าย หรือการลงลิปสติกตอนแต่งหน้าเสร็จ หากผิดพลาดผิดจังหวะ สิ่งที่สร้างมาทั้งหมดก็อาจพังทลายลงได้ การลาออก จึงมีความสำคัญไม่แพ้การสมัครงานเลยทีเดียวอันนี้จริง อันนั้นน่าสนใจ นี่หนังสือ ตัวทำงานแต่ใจลาออกนานและเล่มนี้เหมาะสำหรับพนักงานออฟฟิศ พนักงานประจำ ลูกจ้างหรือมนุษย์เงินเดือน ที่กำลังคิดจะลาออก แต่ยังสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะลาออกยังไง เตรียมตัวอะไรบ้าง ทำอะไรก่อนหลัง เพื่อให้การลาออกครั้งนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุด หนังสือเล่มนี้ถูกเรียบเรียงเนื้อหาให้เข้าใจง่ายเป็นขั้นตอน นำเสนอวิธีคิดปฏิบัติและ รายละเอียดสำคัญที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เพื่อให้การลาออกครั้งนี้ได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ บริษัทหัวหน้าเพื่อนร่วมงานคู่ค้าหรือครอบครัว โดยที่ไม่มีใครต้องเจ็บเสียประโยชน์ เสียชื่อหรือเสียความรู้สึกต่อกัน อันนี้ก็คือ เนื้อหาแบบเป็นสามหมวดอย่างที่บอกเนาะ โดยแต่ละหมวดจะถูกแยกย่อยลงไป เป็นหัวข้อสำคัญต่างๆ ให้ผู้อ่านได้ค่อยๆทำความเข้าใจ เรื่องการลาออกไปทีละส่วนตามลำดับขั้นตอน พร้อมรายละเอียดและตัวอย่างที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง อันนี้ก็คือ เรียบเรียงแล้วก็เรียงลำดับมาให้เลยว่าควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องใดก่อน แล้วก็จะมี checklist ท้ายเล่มอย่างที่บอก เพราะการลาออกไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะครับ นี่ เพราะการลาออกคือจุดเริ่มต้นใหม่ ก็ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ลองไปเปิดดูไปพลิกดูได้นะ ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะครับ ที่ นายอิน ที่ C1 ที่ B2S มีหมดนะครับ ทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะ ตอนนี้ก็มีซื้อผ่านออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็มีหลายร้านจะเป็นร้านของนายอินเอง หรือจะเป็นร้านของ Rich and Learn หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นร้านหนังสือออนไลน์นะครับ ก็เข้าไปซื้อได้ หรือจะซื้อผ่านเว็บไซต์โดยตรงของนายอินเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเวอร์ชันที่เป็น e-book นะสำหรับคนที่ชอบอ่าน e-book ก็จะอยู่ในเว็บอยู่ในแอปของ e-book ชั้นนำทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็น Ookbee ไม่ว่าจะเป็นนายอิน นายอินปันนะ ไม่ว่าจะเป็นMEB นะ ไม่ว่าจะเป็น C1 แล้วก็พวก e-library ก็มีนะครับของจุฬานะ ของจุฬาแล้วก็ของ High Tech ก็มี ก็คือเอาง่ายๆก็คือมีครบทุก channel นะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มหรือเป็น e-book สำหรับเล่มนี้นะครับ ตัวทำงานแต่ใจลาออกนานแล้ว ก็เดี๋ยวผมลองแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับ ในข้างใต้วิดีโอแล้วก็ลองไปดูกันเอง คิดว่าเล่มนี้น่าจะ ทัชใจสำหรับคนทำงานประจำปัจจุบันหลายๆคนนะครับ อย่างเช่นอันนี้คนที่ชอบพูดอยากลาออก คนนั้นจะอยู่ที่นั่นอีก10 ปี <laughs> อันนี้คือจริง นี่ฮะ ก็จะมี กราฟิกสวยงาม การเรียบเรียงอ่านเข้าใจง่ายพร้อมตัวอย่าง ให้ปรับใช้ได้นะครับ จำนวนหน้าก็ 200 กว่าหน้านะ 200 นิดๆ การลาออกคือการเตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ ลองดูใครกำลังสนใจ หรือมีเพื่อน ที่คิดว่าเพื่อนน่าจะสนใจอยากลาออกอยู่ในโหมดอารมณ์ที่อยากลาออกก็ลองแอบแชร์ไปให้เพื่อนด้วย อาจจะต้องแอบแชร์นิดนึงนะ เพราะว่า ลองคิดภาพถ้าเล่มนี้ไปวางอยู่ตรงโต๊ะทำงาน ในออฟฟิศอะแล้วก็หัวหน้าเดินมาเจอเนี่ย มันก็จะเป็นภาพที่ไม่เหมาะไม่งามเท่าไหร่นะ ผมว่าหัวหน้าเดินมาเจอแล้วบอกว่า เอ๊ะ เรื่องอ่านหนังสืออะไร อ๋อ ตัวทำงานแต่ใจลาออกนานแล้ว หัวหน้าก็คงรู้สึกกูไม่อยากใช้มึงต่อแล้ว ใจไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ หรือแบบ HR เดินมาเห็นก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นหนังสือที่เป็นปริปักษ์หรือเปล่า <laughs> ต่อออฟฟิศนั้น เพราะอาจจะต้องเป็นหนังสือที่แอบอ่านนิดนึง อันนี้คือด้านตัวปก ตัวทำงานแต่ใจลาออกนานแล้ว โดยยามโบนะครับ บางร้านอาจจะไม่ได้วางให้เห็นชัด เป็นปกแบบนี้นะอาจจะวางเป็นแค่สันอย่างนี้ก็ลองถามเขาดูจริงๆถามเขาก็ได้ละ อันนี้จะเป็นอยู่ในหมวดของ หมวดจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดที่หนังสือประเภทพวกนี้ก็จะเจอ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพจรีวิวใช้จริงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นของที่ผมกินผมใช้ผมทดลองอยู่จริงๆ ผมก็จะมารีวิวไว้ นะครับ แล้วก็ ลิงก์ในการสั่งสินค้าก็จะพยายามใส่ไว้ใน ที่คอมเมนต์นะ หรือตัว description ของวิดีโอใน YouTube นะครับ ส่วนที่เป็น short วิดีโอเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ใส่ลิงก์ ที่สามารถคลิกไปได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเข้ามาในช่องนี้แล้วเห็นว่าเฮ้ยมีรีวิวอะไรน่าสนใจใน short อย่างเงี้ยแล้วกดเข้าไปไม่ได้เงี้ยก็ลองเข้ามาดูตัววิดีโอเต็มแล้วกันเนาะเพราะตัววิดีโอเต็มยังมีลิงก์อยู่ เพราะถ้าเกิดอันไหนมี short ผมก็จะมีตัววิดีโอเต็มด้วยที่จะรีวิวสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของออนไลน์ของใช้ของสะสมของอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากครับเพจรีวิวใช้จริง สวัสดีครับ